สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับไผ่อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งจัดอยู่ในตระกูลไผ่ซางเหมือนพวกไผ่ซางหม่นฟ้าหม่นนี่แหละ ไผ่ชนิดนี้มีชื่อว่าไผ่ซางดำนะครับ เป็นไผ่ที่ไม่ค่อยเห็นในสื่อเท่าไหร่ แต่ว่าไผ่ชนิดนี้ยอมรับว่าต้นแม่พันธุ์เนี่ยถ้าของจริงนะมันจะสวยมากๆ เป็นไผ่ที่มีลำสีเขียวเข้มเป็นเงานะครับ เงาวับเลย ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยลำก็จะยิ่งสวยเป็นลำขนาดใหญ่นะครับ เป็นไผ่ที่ไม่มีหนามและก็แขนงค่อนข้างน้อยนะครับ เหมือนไผ่ซางหม่นเลย เป็นไผ่ที่จัดอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ แต่ว่าต้นที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย มันเป็นไผ่ซางดำที่ผมได้ต้นเพาะเมล็ดมานะครับ ผ่านไปสองปีผมมาอัปเดตให้ชม มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตรงตามต้นแม่เดิมแต่ที่ตรงก็คือสีผิวของลำเนี่ยจะเขียวเข้มเป็นมันสวยงามเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นลำตรงสักทีเลย ผมมีอยู่หลายกอนะครับ ก็ทยอยขุดทิ้งไป เพราะว่าปัญหาของไผ่เพาะเมล็ดเราต้องทำใจนะครับ ต้นพันธุ์ก็ราคาแพงเหมือนกันตอนที่ได้มา แต่ว่าไม่กล้าจำหน่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ตรงตามลำแม่หรือไม่ตรงตามต้นแม่เดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจครับ เพราะว่ายอมเสี่ยง เปอร์เซ็นต์การผันแปรทางพันธุกรรม อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนมันย่อมมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ยอมรับกอนี้อายุสองปีนะครับ ปลูกมาสองปีแล้วก็ไม่ได้วางระบบน้ำปลูกแบบอาศัยเทวดา แต่ว่ามันก็ไม่มีวี่แววว่าจะขึ้นลำสวยๆให้ชมเลย แต่กอนี้ต้องรอดูอีกสักระยะนะครับ อันที่จริงแล้วไผ่ซางดำเนี่ยเป็นไผ่ที่สวยมากนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลย สวยกว่าไผ่เก้าดาวอีก แต่ว่ามันหากิ่งตอนยากก็เลยได้เมล็ดมาอันที่จริงไผ่ที่เราเพาะเมล็ดจำหน่ายเนี่ยเราต้องบอกด้วยว่าผ่านการคัดสายพันธุ์จากการเพาะเมล็ดมาแล้ว คือคัดสายพันธุ์จากต้นที่เราเพาะเมล็ดอีกทีนึงนะครับ ต้องบอกข้อมูลจริง ไม่ใช่ว่าเอาเมล็ดมาเพาะใส่ถุงแล้วขายพอซื้อไปปลูก มันก็มีผิดเพี้ยนไม่ตรงตามสายพันธุ์อย่างที่ผมเคยอธิบายในหลายๆคลิปนะครับ ก็ถือว่านำมาแชร์ให้ฟังนะครับ ไม่มีอะไรมากมายพามาทำความรู้จักกับไผ่เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่เป็นไผ่ใช้ลำที่มีชื่อเรียกว่าไผ่ซางดำ ก็แนะนำให้หากิ่งตอนจากกอแม่ที่สวยๆมาติดสวนไว้นะครับ ไผ่ตัวนี้ยอมรับว่าสวยมาก ลำไผ่ก็ค่อนข้างแกร่ง สูสีกับซางหม่นนะครับ ไผ่ตัวนี้ก็ไผ่ตระกูลเดียวกันไผ่ซางเหมือนกัน ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ